วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
ใช่ จะมีชุดหนึ่งเขาถนัดของเขาชอบที่ก็ให้เขาทำชุดนี้
มอบหมายให้นางสาวปาริชาติภูติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววันวิสา จันทวร เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ
มันแล้วแต่คนตาย
ให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบได้แก่
<laughs>
กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจำนวน
ก็ส่วนมากเขาเขาไม่ได้ทำอะไรกันไง
สี่กลุ่ม สมาชิกรวมทั้งสิ้นห้าสิบห้า
ก็บอกเอาไป
คนดังนี้ กลุ่มทำดอกไม้จันทร์ หมู่ที่ ห้า ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง จำนวนสมาชิก ยี่สิบเอ็ด คน กลุ่มน้ำพริกบ้านท่ามอน หมู่ที่ สาม ตำบลคลองวัว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง จำนวนสมาชิก ยี่สิบ คน กลุ่มรองเท้าแฟชั่น หมู่ที่ สอง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จำนวนสมาชิก เจ็ด คน และกลุ่มทอพรมเช็ดเท้าบ้านโพเขียว หมู่ที่ สิบสอง ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จำนวนสมาชิก เจ็ด คน โดยในการส่งเสริมสวัสดิการดังกล่าว เป็นไปตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสำรวจความต้องการของการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมของแรงงานนอกระบบ จากการสำรวจเบื้องต้นพบว่าแรงงานนอกระบบส่วนใหญ่ อยากให้ภาครัฐช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัย สวัสดิการในเรื่องของเงินชดเชยการขาดรายได้ในกรณีเจ็บป่วย เงินทุนในการขับเคลื่อนพัฒนากลุ่มผู้รับงานหรือชิ้นงานให้ดีขึ้น รวมถึงขาดเงินทุนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์และวัตถุดิบในการผลิตชิ้นงาน ทั้งนี้ได้กล่าวขอบคุณกระทรวงแรงงานที่เห็นความสำคัญของกลุ่มแรงงานนอกระบบ วันวิสา จันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงานที่เราเป็นตัวแทนกลุ่มแรงงานนอกระบบนะคะ
จ้ะ
ของจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
เราอยากให้ภาครัฐไม่ว่าจะหน่วยไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย อยากให้ดูแลในเรื่องของสวัสดิการของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านยังไงบ้างคะ
ค่ะเขาอยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ
อืม
บางคนอาจจะไปทำงานมากๆปวดเมื่อยอะไรเงี้ยมีพวกอะไรอะส่งเสริมด้านสุขภาพพวกผู้สูงอายุจะดีค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะพี่แล้วพี่รู้สึกดีใจไหมคะที่ภาครัฐเนี่ยเห็นความสำคัญของกลุ่มแรงงานนอกระบบ
ดีใจค่ะค่ะที่ไม่ทิ้งพวกเรายังห่วงใยอยู่
อืม เนาะ โอเค